สวัสดีครับพี่เขื่อนครับ
สวัสดีค่ะ พี่แอปเปิลค่ะ พี่เขื่อนคะวันนี้เรามีอะไรมาบอกน้องๆกันคะ
มีสิครับพี่แอปเปิลวันนี้เราจะพาน้องๆทุกคนเข้ามารู้จักภาควิชาครุศาสตร์เครื่องกล คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ว่ามีกิจกรรมการเรียนการสอนอะไรบ้าง มีอะไรในรั้วมหาวิทยาลัยที่น่าสนใจ รวมถึงถ้าจบจากคณะนี้แล้วจะมีการทำงานแบบไหนครับ
โอ้ยเชื่อว่าน้องๆทุกคนนะคะก็คงอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมมาพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีคร
เชิญัค่ะ
บ
คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2512 เดิมเป็นแผนกวิชาหนึ่งสังกัดวิทยาลัยเทคนิคพระนครเหนือไทยเยอรมันภายใต้ชื่อว่าไทยเยอรมัน Technical Teacher College รุ่นที่ 1 ในปีการศึกษาพุทธศักราช 2512 ซึ่งจัดว่าเป็นหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิตแห่งแรกของประเทศไทยครับ ภาควิชาครุศาสตร์เครื่องกลของเรานั้นจัดเป็น2ภาควิชาแรกของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมอีกด้วย เรียกว่ายืนหยัดอยู่คู่กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือมาตั้งแต่แรกสุดนั่นเองหรือเรียกอีกอย่างได้ว่าเป็นต้นแบบครูช่างของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ ปัจจุบันทางภาควิชาครุศาสตร์เครื่องกลมีหลักสูตรทั้งหมด 5 หลักสูตรด้วยกันคือระดับปริญญาตรีซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 สาขาวิชาด้วยกันได้แก่วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมการผลิตและอุตสาหการและสุดท้ายวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ ในส่วนระดับปริญญาโทและระดับปริญญาเอกจะมีสาขาคือสาขาวิศวกรรมเครื่องกลศึกษาซึ่งจะแบ่งออกเป็น3แขนงวิชาด้วยกันได้แก่วิศวกรรมเครื่องกลวิศวกรรมการผลิตและอุตสาหการ และสุดท้ายแขนงวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ครับ เราจะพาน้องๆไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนด้วยกันครับ
ถ้าเป็นภาพตัดก่อนศูนย์ จะเกิดอะไรขึ้น
น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับและตอนนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรวุฒิ ยะนินหัวหน้าภาควิชาครุศาสตร์เครื่องกลคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือกันครับ
ความสำคัญของการเรียนครุศาสตร์อุตสาหกรรม เป็นการผสมผสานระหว่างการเรียนวิชาครุศาสตร์ วิชาชีพต่างๆ เช่น เครื่องกล ยานยนต์ การผลิต ไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อพัฒนา บุคลากรสายอาชีพที่มีความจำเป็นต่อประเทศ เพื่อให้สามารถวางแผนการสอนพื้นฐาน เช่น พื้นฐานการศึกษาด้านอุตสาหกรรม และวิชาชีพครูช่าง จุดมุ่งหมายสำหรับเด็กๆที่เข้ามาเรียน เพื่อที่จะสอบบรรจุข้าราชการครูในสถานศึกษาของรัฐและเอกชน มีใบประกอบวิชาชีพ สิ่งที่คาดหวังสำหรับ การเรียนที่จะจบไปมีอะไรบ้าง สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีทักษะการสื่อสารที่ดี มีทักษะการบริหารการจัดการ วางแผนได้อย่างเป็นระบบ รักการเรียนรู้ รักการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความเป็นผู้นำ
น้องๆ ฟังแล้วมีกำลังใจมากขึ้นเลยใช่ไหมครับ ยังไม่หมดเท่านี้ครับ เมื่อน้องๆ ได้เข้ามาศึกษาที่ภาควิชาครุศาสตร์เครื่องกลของเราแล้ว น้องๆ จะได้รับประสบการณ์ต่างๆ ภายในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างมากมาย ทางพี่ๆ มีกิจกรรมให้น้องๆ สามารถแสดงออกได้อย่างเต็มที่ อาทิ เช่น กิจกรรมค่ายอาสา กิจกรรมกีฬาสีภาควิชา กิจกรรมพี่สอนน้อง รวมถึงชมรมต่างๆ ในมหาวิทยาลัย รอให้น้องๆ ที่สนใจเข้าร่วม เรียกได้ว่าใครชอบกิจกรรมไหน พี่ๆ ก็พร้อมเปิดโอกาสให้น้องๆ ได้แสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่แน่นอนครับ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าข้อเด่นของที่นี่ก็คือในด้านครูช่างอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเป็นจุดเด่นที่เราหล่อหลอมกันมานะครับ ถ้าถามว่าได้อะไรจากตรงนี้ก็คือแน่นอนได้ความเป็นครูออกจากไปจากภาควิชาครุศาสตร์เครื่องกลแน่นอนครับ
การเรียนการสอนแบบ Project Based Learning ครับ เพราะการเรียนการสอนแบบ Project Based Learning นั้น เราจะได้นำทฤษฎีที่เราเรียนรู้ภายในห้องเรียนนำไปประยุกต์ใช้กับงานจริง โดยมี อาจารย์คอยกำกับและชี้แนะ เพื่อให้การนำทฤษฎีไปประยุกต์ใช้นั้นเป็นไปอย่างถูกต้อง เพื่อที่เราได้ตกผลึกองค์ความรู้ และสามารถนำไปถ่ายทอดได้อย่างถูกต้องครับ
นอกจากความรู้ด้านวิศวกรรมที่นี่ให้ความรู้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จุดเด่นเลยก็คือเราสามารถที่จะถ่ายทอดให้คนอื่นได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่มีความรู้ทำงานได้ใช้งานได้เท่านั้นนะครับ
ในช่วงที่มีการสอบกลางภาคและปลายภาคเนี่ย บรรดาเพื่อนๆในห้องเนี่ยจะมารวมตัวกันเพื่อติว ทบทวนเนื้อหาต่างๆนะครับเพื่อนที่ไม่ได้ ตรงไหนเพื่อนที่ได้ก็จะมาแนะนำนะครับส่งผลให้ทุกคนเนี่ย มีความรู้ความสามารถใกล้เคียงกันนะครับ
ระหว่างเราเรียนหรือเราจบออกไปแล้วเนี่ยทางพี่ๆน้องๆก็ยังไม่ทิ้งกันก็ยังติดต่อกัน แล้วก็ ดูแลด้านการทำงานด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นที่เราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับ
ถ้าน้องๆ อยากเห็นประเทศของเราพัฒนาก้าวไปข้างหน้านะครับ อย่าเลือกที่จะเป็นเพียงแค่ผู้มองนะครับ ก้าวเข้ามาเป็นผู้ที่พัฒนาประเทศชาตินี้ไปด้วยกันนะครับ ด้วยการเป็นบุคลากรที่ดี หรือเป็นแม่พิมพ์ที่ดีของชาตินะครับ ภาควิชาครุศาสตร์เครื่องกลเราพร้อมที่จะพัฒนาน้องๆ เพื่อเป็นบุคลากรตามที่กล่าวมาข้างต้นครับ
และสุดท้ายนี้ก่อนจะลากันไป ทางเราก็มีภาพผลงานต่างๆของรุ่นพี่ อย่างเช่น การได้รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันสอนวิชาเทคนิคในงาน Teaching Academy ซึ่งเป็นการแข่งขันการสอนจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมทั่วประเทศ 2 สมัยติดต่อกันในปีพุทธศักราช 2558 และปีพุทธศักราช 2559 เห็นอย่างนี้แล้วก็อดชื่นชมในความสามารถของทุกๆคนไม่ได้จริงๆครับ ซึ่งสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของเราที่บอกว่า บัณฑิตที่คิดเป็นทำเป็นถ่ายทอดเป็นนั่นเองครับ สำหรับวันนี้เราขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนได้เลือกเดินตามจุดมุ่งหมายของแต่ละคน ตั้งใจทำออกมาให้ดี อนาคตที่ดี และสดใสจะรอน้องๆอยู่แน่นอนครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วค่ะเห็นไหมคะว่าภาควิชาครุศาสตร์เครื่องกลของเรานั้นยังมีอะไรอีกตั้งมากมายให้น้องๆได้เข้ามาเรียนรู้และแสดงความสามารถกันอีกเพียบเลยล่ะค่ะ
นอกจากนั้นนะครับน้องๆเห็นไหมครับว่าเมื่อจบการศึกษาแล้วน้องๆสามารถนำวิชาความรู้ไปประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลายเลยครับ
ใช่แล้วค่ะความรู้ต่างๆและความสนุกสนานของรั้วมหาวิทยาลัยกำลังรอน้องๆทุกคนอยู่นะคะ
และใครนะครับที่สนใจจะเข้ามาศึกษาต่อที่ภาควิชาครุศาสตร์เครื่องกลของเรานะครับก็สามารถดูได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยครับและพี่ๆจะรอนะครับผมแล้วเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ